และก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่บริษัท Sea Angel นะน้องชื่อว่า Spicy นะคะเป็น tour guide ของทริปวันนี้นะคะวันนี้นะคะทริปของเราเนี่ยจะเป็นทริป พี พี นะคะและเกาะไข่ นะคะเอ่อเราจะใช้เรือขนาด สอง เครื่องยนต์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่านั่งกันเต็มความจุเนี่ยจะสามารถบรรจุผู้โดยสารได้ถึง ยี่สิบห้า ท่านนะคะ แต่วันนี้เราเดินทางเพียงแค่ สิบสี่ ท่านเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าเมื่อขึ้นไปบนเรือแล้วไม่ต้องแย่งที่นั่งนะฮะให้ตกให้ตกแย่งนอนไปเลยที่นอนว่างเหลือเยอะมากสบายมากเลยนะคะ เอ่อเรือของเรานะฮะจะจะแล่นด้วยความเร็วเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เรือเนี่ยจะแล่น อย่างนี้เลย เร็วมากนะฮะชินกังเซ็นแบบว่ายกมือไหว้แบบนี้เลยพี่จ๋าอย่างนี้เลยนะฮะ ใครที่มีปัญหาบ่อยๆเลยเกี่ยวกับอาการเมาเรือ เมารถหรือเมาเครื่องบินนะคะ
อืม
หรือกลัวว่าจะเมานะคะ ไม่เมาแต่เห็นเพื่อนเมาอยากเมาด้วยนะคะ ก็แนะนำว่าตรงนี้เรามียาแก้เมาเรือนะคะ เอาไว้บริการ ยาแก้เมาเรืออันนี้ชื่อว่ายาแก้เมาเรือ แต่จริงๆแล้วมันคือ ยาป้องกันอาการเมาเรือ ดังนั้นทานก่อนมีอาการจะดีที่สุด ถ้าเกิดว่าอ้วกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วไปทานยาทีหลังมันไม่ช่วยเลยนะ มันไม่ออกฤทธิ์นะคะ มันจะเพิ่มแค่ความง่วงทีนี้ลูกค้าเนี่ยอะไรเกิดขึ้นคะ ก็จะหลับไปแล้วก็อ้วกไปนะฮะซึ่งอาจจะเลอะได้ นะฮะดังนั้นเนี่ยก็เชิญทานยาแก้เมาเรือก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวจะเมา
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือของ Sea Angel นะคะ วันนี้เราจะไปดำน้ำกันที่เกาะพีพี ซึ่งรอบนี้เราเลือกใช้บริการของ Sea Angel ก็มาถึงปุ๊บโอ้โห สิ่งที่ประทับใจเลยก็
ใครอยากกินเจ็ตสกีที่
ความสบาย ความโล่ง
นะคะก็อันนี้นะคะเป็นเอ่อรวมๆแล้วราคา
ความสะอาด แล้วก็ staff อ่า staff ค่อนข้าง
จะ ลากลูกค้าไปถ่ายรูปมากกว่า
เป็น staff ค่อนข้างที่จะ
นะครับเพราะ
friendly
เยอะเนาะ
อารมณ์ดีทุกคนเลยจริงๆรายอาหารก็จะประมาณนี้
โอเค วันนี้เรามาถึงประมาณห้าโมงเย็นนะคะที่รัก มาแล้วเนี่ยเราจะมีถ้าเกิดว่าใครมีธุระต่อนะคะอยากเอ่อเอ่อ
รายอาหารเช้าก็จะมีให้เราให้เราได้กินก่อน
หาอยู่ก็มีดินเนอร์เนี่ยตรงนี้หนูหาดินเนอร์ได้เลยเนี่ย
ลงเรือ
เนี่ยตรงนี้นะเลยหกโมงเย็นหนูอยากอาบน้ำ
สมาชิกของเราในวันนี้ที่จะไปเกาะพีพีก็มีไม่มาก
เชิญค่ะห้องน้ำมีห้องน้ำมีนะคะมีทุกอย่างเลย
กำลังดีในสถานการณ์แบบนี้
มา